สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพล พา เอฟ ซี นะครับผมมาเที่ยวงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม เป็นงานประจำปีนะครับผมจัดขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเลยนะครับ มีของกิน ของใช้เยอะแยะมากมายเลย มีร้านค้าหลากหลายร้านเลยนะครับผม อาทิเช่นปลาหมึกย่าง แล้วก็อันนี้คือป๊อปคอร์นนะครับเนี่ย ป๊อปคอร์น ถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม มาเลยมาเลย หวานเค็มมีหมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> ว่าหลายร้านเลย อันนี้เป็น โดนัทกุ้ง โดนัทกุ้งนะครับผมขอรีวิวหน่อยนะครับ อือหือนี่นี่นี่ กล่องละห้าสิบบาทนะครับ ไปเนี่ย
ไปอยู่ที่น้ำจิ้มเลย จิ้มอร่อยก็โอเคแล้ว
ไปฝั่งไหนพี่ เข้าไปอีกไหม
ไม่เข้าไปในงาน
ฝั่งนี้น่าจะเป็นของใช้แล้วล่ะ ไป
เพจพรุ่งนี้ไปไหนมา
อ๋อ ของเยอะมาก นี่นี่นี่พี่พี่ สูตรโบราณพี่ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าข้าวโป่ง ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ข้าวโป่งข้าวโป่ง ขนมข้าวเกรียบ วัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัว ย่างไฟแบบนี้เป็น signature เป็นเอกลักษณ์นะครับเนี่ย เพิ่มความหอม อ๋อมันจะยืดยืดยืดออกแบบนี้ อ๋อได้แล้ว แว มาเที่ยวงานไปอุดหนุนได้นะครับผมกับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม งานก็จะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เลยนะครับผม มาเดินมาเที่ยวงานกันได้นะครับผมไปขอบคุณมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไป ในภายในงานกันนะครับผมทีเนี้ย อ๋อเราก็ต้องเดินผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ ว่าเรามีอาวุธอยู่หรือไม่โอ้โห ขาโคตรเยอะ ไฟดับแล้ว เอา นมนางยักษ์ นมนมนางยักษ์นะครับผม อันนี้เป็น โดนัทญี่ปุ่น โอ้นี่เป็นกะละแม กะละแมกะละแมครับกะละแม อันนี้ ข้าวโพดคั่ว โอ้ นี่เป็นข้าวโพดคั่วนะครับเนี่ย สามถุงหนึ่งร้อยบาท ไป โอ้โห ควันขโมงเลย อันนี้เป็นร้าน ไก่ย่างนกกระทาหัน น่าทานมากทุกคน ข้าวหลามข้าวหลาม อันนี้ก็ ไก่ย่างพิษโลก ไก่ย่างพิษณุโลกย่างใหม่ๆสูตรเด็ดเด็ด หมักกันแบบนี้เลย โอ้โหดูครับทุกคน คนเยอะสุดๆครับผมที่นี่แปดริ้วที่นี่แปดริ้ว วอหนึ่งเรียกวอสอง อันนี้เป็น ข้าวโพด โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย ข้าวเหนียว อ๋อเป็นไอ้นี่ ทะเลดองหอยนางรม โอ้ มาถ่ายคลิปกันนะครับ โอ้โห กินได้าง เป็นทะเลดองนะทุกคน โอ้โหมีทั้งหอยนางรมแซลมอน แล้วก็กุ้ง อืมกุ้งย่าง ครับร้านเดียวกันใช่ไหมครับ ร้านเดียวกันใช่ไหมอ๋อร้านเดียวกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งอะไรครับเนี่ย อ๋อกุ้งย่างมันเลิ้ม ย่างกันแบบนี้เลยนี่เห็นไหม อ๋อย่างเตาถ่านตอนแรกนึกว่าเตาไฟฟ้าไม่ใช่นะเตาถ่านเติมถ่านก่อน ควันขโมง อ๋อเป็นทะเลดองฝั่งโน้นนะ สดสด นี่ดูดิ อ๋อ กุ้งตัวใหญ่มากนะ กล่องละเท่าไหร่ครับเนี่ย กุ้งกล่องละเท่าไหร่ แปดสิบเก้าบาท อ๋อนี่ไง กุ้งแช่น้ำปลากุ้งย่างแซลมอนเก้าสิบเก้าแล้วก็หอยนางรม นะครับ ลูกค้าเต็มร้าน ฝั่งนี้ก็ย่างสดๆแล้วครับเนี่ย ร้อนๆทุกไม้อ่ะ เรียบร้อย ฝั่งนี้เป็น อ่า พาข้าวเหนียวนะครับ พาข้าวเหนียวเป็น ร้านไส้กรอกย่าง ร้านดังเลยนะครับเนี่ย ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับเออ ไฟก็จะดับบ่อยๆแบบนี้นะครับ พี่เดี๋ยวผมไปรออยู่ตรงร้านนั้นแล้ว นี่นะครับ ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกย่าง นี่ก็จะมีคิวอยู่นะ ขายเป็นชุดนะครับ ชุดละห้าสิบบาทแล้วก็ หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นหอยทอดกระทะร้อนนะครับผม ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ หอยทอดกระทะร้อนไฟลุกเลยเมื่อกี้ ว้าว วัวละโอ้โห ของแท้ของแท้ ร้อนจริงร้อนจริง เยอะมากทุกคนดู โอ้โห ควันขโมงเลย มาฝั่งนี้บ้าง กุ้งแช่น้ำปลาแปดริ้ว คนฝั่งนี้คนก็รุมเหมือนกัน โอ้โห ฉ่ำๆน่ากิน ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาแปดริ้วนะครับผมโอ้แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับผม ราคาราคาเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับผม เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดคนเยอะมากเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นบ๊วย บ๊วยบ๊วย ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ อันนี้จะเป็นมาล่า ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ มาล่ามาล่าขายไม้ละเท่าไหร่นะครับ สิบบาทนะครับ สิบบาทสิบบาทเลย อันนี้เป็น ชานะครับผม ชาชานี่ โกหนิง ชา ชาใต้แท้ๆนี่ เดี๋ยว อ่า จะนี่รับประกันความอร่อยพี่ก็บอก มา นี่ ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับผมทุกคน กับชาใต้ โกหนิงครับผม นี่อ๋อ ว้าว อ๋อราคานี้ห้าสิบบาท นะครับผม อ๋อถ้าธรรมดาสามสิบห้าบาทนะครับผม แบบเป็นขวดก็มีนะเราจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะทุกคนมา มาเที่ยวงานกันได้นะครับผมกับงานหลวงพ่อโสธรนะอ๋อขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ นี่ฝากอีกหนึ่งร้านนะผม กับกับร้านชาใต้นะครับผม โกหนิงนะครับมาเลย ขอบคุณนะผมขอบคุณ นี่ของแท้มาจากสตูลนะผมขอบคุณพ่อค้าด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมฝากอีกหนึ่งร้านนะผมกับร้านนี้ เลย ลูกค้าก็อย่าแวะมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นขนมเบื้อง นะครับ โอ้ร้านเยอะ เยอะจริง อันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ ไข่หมึก ไข่หมึกไข่หมึก ไข่หมึกมาจาก ไข่หมึกย่างใบตอง เอ๊ ย่างกันร้อนๆแบบนี้เลย เอ๊ไป อีกหนึ่งร้านนะขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับผม ฝากอีกหนึ่งร้านนะผมกับร้านหมึกไข่หมึกย่างนะผม นี่ก็จะเป็น น้ำปั่นน้ำปั่นใช่ไหมครับเนี่ยขอถ่ายรูปเลยนะครับโอ้น้ำปั่นสตรอเบอรี่ปั่นสตรอเบอรี่ปั่นนะครับมีหลายรสนะครับมะพร้าวแซลมอนนะครับผม ไปไป โอ้โหบอกเลยว่า วันนี้วันแรกนะลูกค้าเยอะนะสุดๆครับผมอันนี้ก็จะเป็นขนม หม้อแกงนะครับผมขนมปังนะดู แบบนี้เลย โอ้ หลายจริงครับเอาครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวงานกันได้นะผมกับงานหลวงพ่อโสธรนะครับผม งานจะมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่เลยนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ